สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องเรมอนอีกแล้วไม่ใช่อยู่กับช่องมายเมโลดี้อีกแล้วนะคะ เย้ อุ้ยทำไมเสียงเยอะดังจัง อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันในเกม Roblox ใน map อาย Horror Game นั่นเองค่ะ มาแนวหนังผีบ้างดีกว่า โอเคค่ะ map นี้นะคะจะเป็น map ที่น่ากลัวนิดนึง เดี๋ยวเราจะทิ้ง เนี่ยรูปภาพอันนี้เลยนะคะ ไปกดตามเล่นกันได้เลยนะ แค่พิมพ์ชื่อ แต่เรากดเล่นไปเลย โอ้ ตกใจหมด อันนี้นะคะก็จะมีเพื่อนมาเยอะมากเลย มันจะเป็นผีกระสือปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันเป็นสีกระอ๋อนี่ไง มาอันนี้มันสร้างในเกม Roblox แล้วก็เก็บเกมจริงนะคะ ไปโหลดได้นะ เกมนี้คือใครที่ไม่เคยเล่นก็คือ การหาถุงเงิน นะคะ ให้ครบทั้งหมด 20 ถุงค่ะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะออกไปได้ แต่ตอนนี้ เหมือนมีคนตาย แล้วเราก็ต้องคอยเก็บดวงตาด้วยค่ะ ว้าย ที่หลบของเราก็คือบันไดค่ะ ไปนี่ เก็บเงิน เฮ้ยน่ากลัวเกิน เราถือไฟฉายอยู่ มากเราถือไฟฉายแล้ว อ๋อมันเก็บเงินได้เก็บเงินแบบเร็วมากเลยค่ะ ถ้าถามว่ากดห้องได้ไหมเปิดประตูไม่ได้ ห้องนี้มีหรือเปล่าเปิดประตูดู มีด้วย นี้เราเก็บได้4 ถุงแล้วนะคะ เราสามารถดูได้เฮ้ยผีกระสือมันอยู่ตรงนี้ โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย ก็เวลาเปิดประตูแบบตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราตายอ่ะเพราะว่าเราเปิดประตูออกไปใช่ไหมเมื่อกี้เราตายใช่ไหม พูดไม่ทันน่ากลัวคือเมื่อกี้เราอ่ะ จะเปิดประตูออกไปใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆไอ้ผีกระสือมันก็พุ่งเข้ามาเลยแล้วมันไม่ทันอ่ะมันน่ากลัว ตอนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยปักหลักกันอยู่แต่ตรงนี้ค่ะไม่ไปไหนแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นี่แหละ มันสามารถมีดวงตาโอเคตอนนี้เขาอยู่ชั้น2ค่ะงั้นเราก็จะวิ่งไป เราจะวิ่งไปชั้นล่างเราจะ ไปชั้นล่าง มีหลายชั้นทุกคน เปิดเข้าไปดี อุ้ยมีถุงเงินของถุงนี้ ตอนนี้เราเก็บได้ ประมาณ7ถุงแล้วค่ะ มีตรงนี้ด้วย มันอยู่ไหน อ้าวตอนนี้มันหยุดแล้ว มันหยุดค่ะมันหยุดอยู่ชั้นบนใช่ปะ ไปไม่ได้อ่ะ โอ้ เหลืออีก10ถุงค่ะ เปิดเพลงดัง เหลืออีกกี่ถุงวะ อุ๊ยที่เมื่อกี้เราเปิดได้นะคะเพราะว่า เราไปเก็บกุญแจมานะ เหลืออีก5ถุงค่ะ อย่าตายนะอย่าตาย4ถุง มันมาไหม เราอยู่ตรงนี้ก่อน My God เธอมันขึ้นไปแล้ว เราก็จะ ขึ้นไปเลยค่ะ ไปดิ โอ๊ย ตกใจ ทุกคน <laughs> มันน่ากลัว ตกใจหมดเลย <laughs> แม่หาถุง ไปหาถุงเงินใหม่เลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เสียงดังนะทุกคน เดี๋ยวรีเพย์นะ ตลกมากเลยอ่ะ อุ๊บแมวเป็นอะไร เอาละค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพราะตกใจไม่ไหวจริงๆค่ะอีกนิดเดียวน่าจะเสียงแหบแล้วนะคะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกัน EP 2นะคะเพราะว่า EP
นะคะ
เราจะเอาให้ครบ20ถุงให้ได้เมื่อกี้
ทุกคนยังปักหลักกันอยู่แต่ตรงนี้ค่ะไม่ไปไหนแล้วค่ะ
โอ้ ไปไหม
ตรงนี้แหละ
บ๊ายบายค่ะ มั่ว มันสามารถมีดวงตาโอเคตอนนี้เขาอยู่ชั้น2ค่ะงั้นเราก็จะวิ่งไป เราจะวิ่งไปชั้นล่าง ชั้นล่าง มีหลายชั้นทุกคน เปิดเข้าไปดี อุ้ยมีถุงเงินของถุง ตอนนี้เราเก็บได้ ประมาณ7ถุงแล้วค่ะ มีตรงนี้ด้วย มันอยู่ไหน อ้าวตอนนี้มันหยุดแล้ว มันหยุดค่ะมันหยุดอยู่ชั้นบนใช่ปะ ไปไม่ได้แล้ว โอ้ เหลืออีก10ถุงค่ะ เปิดเพลงดัง เหลืออีกกี่ถุงวะ อุ๊ยที่เมื่อกี้เราเปิดได้นะคะเพราะว่า เราไปเก็บกุญแจมานะ เหลืออีก5ถุงค่ะ อย่าตายนะอย่าตาย4ถุง มันมาไหม ตรงนี้ก่อน My God เธอมันขึ้นไปแล้ว เราก็จะ ขึ้นไปเลยค่ะ ไปดิ